สวัสดีครับเอ่อในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ การเข้าใจเรื่องโครงสร้างตลาดหรือ market structure นี่สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราพูดถึงผู้ประกอบการในชุมชนเราเอง วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกประเด็นนี้กันเอ่อโดยอ้างอิงข้อมูลจากบทความดีๆนะครับ เรื่องโครงสร้างตลาดและผลกระทบต่อธุรกิจชุมชน ของครูพี่ลี ดลรวีภัทรกุลพิมลจากดรวี Slow Life Investor ครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะสำรวจโครงสร้างตลาดในแต่ละแบบ แล้วมาทำความเข้าใจกันแบบจริง ๆ จัง ๆ เลยว่ามันส่งผลต่อธุรกิจเล็ก ๆ ในชุมชนยังไงบ้าง ทั้งในแง่ดีแง่เสีย เพื่อให้เราพอเห็นภาพรวมนะครับว่าสภาพแวดล้อมที่ผู้ประกอบการชุมชนต้องเจอเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ ซึ่งการเข้าใจพลวัตพวกนี้เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ไม่ใช่แค่สำหรับตัวผู้ประกอบการเองที่จะต้องเออวางแผนปรับกลยุทธ์ แต่ยังรวมถึงคนอื่น ๆ ด้วย เช่น ผู้กำหนดนโยบาย หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่นให้มันแข็งแรงขึ้น เพราะว่าโครงสร้างตลาดนี่แหละค่ะ คือตัวกำหนดกติกาการแข่งขันเลยก็ว่าได้
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่โครงสร้างแรกสุดที่มักจะถูกพูดถึงเป็นพื้นฐานเลย ก็คือการแข่งขันสมบูรณ์ หรือ perfect competition ตามบทความเนี่ยเขาอธิบายว่าลักษณะสำคัญสำคัญเลยก็คือ มีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมาก สินค้าเหมือนกันเป๊ะ
ค่ะ
เข้าออกตลาดก็ง่าย ข้อมูลทุกคนรู้หมด แล้วก็ไม่มีใครคุมราคาได้เลย เป็น price taker อย่างเดียว
ใช่ค่ะ ในทางทฤษฎีนะคะ โครงสร้างแบบนี้มันเหมือนจะดีที่สุดเลย เพราะมันบีบให้ทุกธุรกิจต้องพยายามมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อจะอยู่รอดให้ได้ ทีนี้ผลกระทบต่อธุรกิจชุมชนก็คือ ต้องเป็นเน้นเรื่องลดต้นทุนทำให้คุ้มค่าเป็นหลักเลยค่ะ จะไปเล่นเรื่องความแตกต่างอะไรมากไม่ได้เลย
แต่ในบทความก็เหมือนจะชี้ว่าในโลกจริง ๆ มันมันหายากมากใช่ไหมครับ โครงสร้างแบบนี้
ใช่ค่ะ หาได้ยากมาก
แล้วการที่มันหายากเนี่ยมันมีความหมายกับธุรกิจชุมชนยังไงครับ คือแปลว่าเป้าหมายเรื่องประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การที่มันหายากไม่ได้แปลว่าประสิทธิภาพไม่สำคัญนะคะ แต่หมายความว่าธุรกิจชุมชนอาจจะต้องมองหาเอ่อประสิทธิภาพในแบบของตัวเองมากกว่า เช่น อาจจะใช้ทรัพยากรท้องถิ่นให้มันฉลาดขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า หรือว่าความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่การลดต้นทุนแบบโหดๆเหมือนโรงงานใหญ่ ๆ เขาทำกัน
อ๋อ
ส่วนผลดีต่อชุมชนโดยรวม ถ้าตลาดมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือราคามันจะถูกลง มีการแข่งขันเรื่องคุณภาพ บริการ แล้วก็เกิดความเป็นธรรม อันนี้ผู้บริโภคได้ประโยชน์เต็มๆค่ะ
อ่า เข้าใจแล้วครับ คือต้องหาจุดแข็งด้านประสิทธิภาพที่มันมันเหมาะกับขนาดและบริบทของตัวเองมากกว่า ทีนี้โครงสร้างถัดมาที่ดูจะพบเห็นได้บ่อยขึ้นมาหน่อย คือการแข่งขันกึ่งผูกขาดหรือ monopolistic competition อันนี้มีผู้ขายหลายรายเหมือนกัน แต่สินค้ามันต่างกันได้อะ
ค่ะ
เลยทำให้พอมีอำนาจตั้งราคาเองได้บ้างนิดหน่อย
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลย คือความแตกต่างเนี่ยแหละค่ะ เป็นหัวใจของตลาดแบบนี้เลย ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ธุรกิจชุมชนต้องหันมาเน้นเรื่องเอ่อการสร้างแบรนด์
สร้างแบรนด์
ใช่ค่ะ สร้างจุดเด่น สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่คำว่าสร้างแบรนด์หรือสร้างความแตกต่างเนี่ยสำหรับร้านค้าเล็กๆ ในชุมชนมันมันหมายความว่ายังไงเลยบ้างครับ คงไม่ใช่ทุ่มงบโฆษณาเหมือนบริษัทใหญ่ ๆ แน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในบทความก็ให้แนวทางไว้นะคะว่าสำหรับธุรกิจชุมชนแล้วเนี่ยความแตกต่าง มันอาจจะมาจากเรื่องราวท้องถิ่นหรือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับลูกค้า บริการที่เป็นกันเองมากๆ หรือการใช้วัตถุดิบเฉพาะในพื้นที่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ๆ อ๋อครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เอ่อผู้เล่นรายใหญ่ๆเนี่ยลอกเลียนแบบได้ยาก มันคือการเปลี่ยนข้อจำกัดเรื่องขนาด ให้กลายเป็นความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ได้เลยนะคะ
น่าสนใจครับ
ส่วนประโยชน์ต่อชุมชนก็ชัดเจนค่ะ คือผู้บริโภคมีทางเลือกหลากหลายขึ้น สนุกกับการเลือกซื้อสินค้าที่มันสะท้อนตัวตน แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันที่บทความชี้ไว้นะคะ คือการแข่งขันที่ไปเน้นโฆษณาหรือการตลาดมากๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้ต้นทุนโดยรวมสูงขึ้น ซึ่งก็อาจจะผลักภาระไปที่ผู้บริโภคได้
ครับ
แล้วตัวธุรกิจเองก็ต้องลงทุนกับการสร้างความแตกต่างนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็เสียลูกค้าไปได้ง่าย ๆ เหมือนกัน
ฟังดูแล้วคือมีโอกาสสร้างตัวตนได้เลยนะ แต่ก็ต้องลงทุนลงแรงกับการสร้างและรักษาความแตกต่างนั้นไว้ตลอด ทีนี้มาดูอีกแบบที่เอ่ออาจจะน่ากังวลขึ้นมาหน่อย คือตลาดผู้ขายน้อยรายหรือ Oligopoly อันนี้คือมีผู้เล่นรายใหญ่ไม่กี่รายคุมตลาดอยู่ มีอำนาจสูงกำหนดทิศทางราคาได้เลย
ใช่ค่ะ ตลาดแบบเนี้ยมันเหมือนกับอยู่ในสนามที่มีผู้เล่นตัวใหญ่ ๆ ไม่กี่คน ทุกการเคลื่อนไหวของรายหนึ่งเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อรายอื่นทันทีเลย เพราะฉะนั้นธุรกิจชุมชนที่อยู่ในตลาดแบบนี้ต้องไวต่อสถานการณ์มากๆค่ะ ต้องคอยจับสัญญาณจากรายใหญ่ตลอด เช่นการเปลี่ยนแปลงราคาโปรโมชั่นใหญ่ ๆ หรือการเปิดตัวสินค้าใหม่อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ
ในบทความเขาก็เตือนถึงพฤติกรรมเชิงกลยุทธ์ที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ เช่น สงครามราคาที่อาจจะบีบรายเล็กให้ตายไปเลย หรือที่อาจจะอันตรายกว่านั้นคือการแอบร่วมมือกันหรือ collusion นะคะ เพื่อควบคุมราคาจำกัดการแข่งขัน
อุ้ย
ซึ่งมันผิดกฎหมายนะคะ แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แบบไม่เปิดเผย
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับสำหรับรายเล็กและ แล้วผลกระทบต่อตัวชุมชนเองล่ะครับ เป็นยังไงบ้างในตลาดแบบนี้
มันจะมีความผสมผสานกันอยู่นะคะ ด้านหนึ่งเนี่ยการแข่งขันของรายใหญ่ ๆ บางทีมันก็นำมาซึ่งนวัตกรรม หรือการประหยัดจากขนาด economies of scale ที่ทำให้สินค้าบางอย่างถูกลงได้เหมือนกัน แต่ด้านกลับที่น่ากังวลกว่าคือ มันจำกัดการแข่งขันอย่างรุนแรงเลย
ครับ
ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกน้อยลง ราคาโดยรวมก็อาจจะสูงกว่าที่ควรจะเป็น และที่สำคัญคือมันเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงเลยค่ะ ต่อธุรกิจชุมชนรายใหม่ ๆ ที่จะเข้าตลาด หรือรายเดิมที่จะขยายกิจการ เหมือนมีกำแพงสูงๆกั้นเอาไว้เลย
และแบบนี้ในบทความมีข้อเสนอแนะสำหรับธุรกิจชุมชนที่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบ Oligopoly บ้างไหมครับ ดูเหมือนจะเสียเปรียบมาก ๆ เลย
มีค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากด้วย คือเรื่องของการรวมกลุ่ม หรือสร้างเครือข่ายพันธมิตรค่ะ
รวมกลุ่ม
ใช่ค่ะ บทความชี้ว่าถ้าธุรกิจชุมชนสามารถร่วมมือกันได้ เช่น รวมกันสั่งซื้อวัตถุดิบทำการตลาดร่วมกันหรือสร้างแบรนด์ท้องถิ่นร่วมกันอะไรแบบเนี้ย มันจะช่วยเพิ่มอำนาจต่อรอง แล้วก็สร้างกรอบป้องกันจากแรงกดดันของพวกผู้เล่นรายใหญ่ได้ คือไม่ใช่แค่ตั้งรับอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะสร้างโอกาสใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ด้วยซ้ำ
โห การรวมกลุ่มนี้เป็นทางออกที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทำให้มีพลังมากขึ้นเยอะเลย ทีนี้มาถึงโครงสร้างสุดท้ายที่ดูจะสุดขั้วที่สุดแล้วนะครับ คือการผูกขาดหรือ Monopoly อันนี้คือมีเจ้าเดียวครองตลาดเลย ควบคุมทุกอย่างเบ็ดเสร็จ
ใช่ค่ะ กรณีนี้ผลกระทบต่อธุรกิจชุมชนนี่คือชัดเจนที่สุดเลย คือแทบจะไม่มีที่ยืนเลยค่ะ อาจจะถูกกีดกันด้วยวิธีการต่างๆ นานา หรือถูกบีบให้ออกจากตลาดไปเลย เพราะว่าไม่มีทางแข่งขันได้อยู่แล้ว
แล้วผลกระทบต่อชุมชนล่ะครับ นอกจากเรื่องราคาแพงที่เราพอจะเดาได้อยู่แล้ว
ผลกระทบต่อชุมชนมักจะเป็นลบอย่างมากเลยค่ะ นอกจากราคาที่สูงเกินควรแล้วเนี่ย การที่ไม่มีคู่แข่ง มันทำให้แรงจูงใจในการเอ่อพัฒนานวัตกรรม หรือปรับปรุงคุณภาพสินค้าบริการมันหายไปเลย
จริงด้วย
ผู้บริโภคก็ไม่มีทางเลือกอื่น และที่สำคัญคือ ผู้ผูกขาดอาจจะไม่เห็นความจำเป็นอะไรที่ต้องลงทุนในชุมชน หรือสร้างประโยชน์คืนสู่สังคม เพราะไม่มีแรงกดดันจากการแข่งขันใด ๆ เลย มันส่งผลเสียต่อพลวัตทางเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาวมากๆค่ะ
โห เรียกว่าเป็นโครงสร้างที่อันตรายทั้งต่อผู้ประกอบการรายย่อย แล้วก็ผู้บริโภคโดยรวมเลยนะครับเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องพยายามหลีกเลี่ยง หรือควบคุมอย่างเข้มงวดมากๆเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ นี่คือเหตุผลที่หลาย ๆ ประเทศเขามีกฎหมายต่อต้านการผูกขาด หรือ antitrust law นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ หรือถ้ามันจำเป็นต้องมีจริง ๆ เช่น พวกกิจการสาธารณูปโภคบางประเภท ก็ต้องมีการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดโดยภาครัฐเข้ามาช่วยค่ะ
ที่เราคุยกันมา สี่ แบบนี้มันดูเป็นโมเดลที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงตลาดส่วนใหญ่มัน มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ บทความพูดถึงโครงสร้างตลาดแบบผสมหรือ mixed market structures ด้วย
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลย เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ตลาดส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นแบบใดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ แต่มันมักจะมีลักษณะผสมผสานกันอยู่ เช่น ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะคะ อาจจะมีผู้เล่นรายใหญ่ไม่กี่รายที่แข่งกันดุเดือดเลย อันนี้ก็จะคล้ายๆ Oligopoly แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีผู้ประกอบการรายย่อยๆจำนวนมากที่แข่งขันกันอยู่ในตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market
อ๋อครับ
หรือในระดับท้องถิ่น ซึ่งตรงนี้อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับ monopolistic competition หรืออาจจะ perfect competition ปะปนกันไปอีกทีค่ะ
ความซับซ้อนแบบนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับธุรกิจชุมชนครับ การที่เราเข้าใจว่าตลาดมันผสมผสานกันอยู่เนี่ย มันช่วยในการวางแผนธุรกิจได้ยังไงบ้างครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ การที่เราตระหนักว่าตลาดมันผสมผสานกันอยู่เนี่ย มันช่วยให้ธุรกิจชุมชนมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในสนามแข่งขันกันแน่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับใคร แล้วก็มีช่องว่างตรงไหนให้เราเข้าไปเติบโตได้บ้าง เช่น ถ้ามีรายใหญ่ครองตลาดหลักอยู่แล้ว ธุรกิจชุมชนอาจจะเลือกไปเล่นในตลาดรองที่รายใหญ่เขาไม่ได้สนใจ
ครับผม
หรือใช้จุดแข็งเรื่องความใกล้ชิดกับท้องถิ่นที่รายใหญ่เขาทำไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ การเข้าใจโครงสร้างแบบผสม จึงนำไปสู่การวางกลยุทธ์ที่มันแม่นยำมากขึ้น รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะสู้ เมื่อไหร่ควรร่วมมือ หรือเมื่อไหร่ควรจะหลบหลีก เพื่อหาโอกาสแล้วก็ลดความเสี่ยงไปพร้อม ๆ กันค่ะ
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วชัดเจนเลยนะครับว่าโครงสร้างตลาดที่ธุรกิจชุมชนกำลังดำเนินกิจการอยู่เนี่ย มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อแทบทุกมิติเลยจริง ๆ ทั้งเรื่องกลยุทธ์ ความอยู่รอด ความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ผลลัพธ์ต่อชุมชนโดยรวมด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญอีกครั้งนะคะ การแข่งขันสมบูรณ์ ถึงจะหายากนะคะ แต่มันก็เป็นเหมือนอุดมคติที่ผลักดันประสิทธิภาพและราคาที่เป็นธรรม ถ้าธุรกิจชุมชนจะเอามาปรับใช้ ก็คือต้องหาประสิทธิภาพในแบบของตัวเองให้เจอ การแข่งขันกึ่งผูกขาด อันนี้เป็นโอกาสสำคัญเลยค่ะ ในการสร้างความแตกต่าง โดยใช้จุดแข็งของท้องถิ่นของชุมชน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนในการสร้างและรักษาแบรนด์เหมือนกัน
ครับ
ผู้ขายน้อยรายและการผูกขาด อันนี้เป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างอันตราย เพราะมันจำกัดการแข่งขัน ทางเลือกก็น้อยลง ทำให้ราคาสูงแล้วก็บั่นทอนพลวัตของเศรษฐกิจชุมชน การรวมกลุ่มของรายย่อยอาจจะเป็นทางรอดทางหนึ่งได้ค่ะ ตลาดแบบผสม อันนี้คือภาพความเป็นจริงส่วนใหญ่เลย การเข้าใจความซับซ้อนตรงนี้แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญในการหากลยุทธ์ที่เหมาะสมกับสถานการณ์จริง ๆ
ดังนั้นสำหรับธุรกิจชุมชนแล้ว การปรับตัวนี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ต้องรู้จักใช้จุดแข็งเฉพาะตัวที่มี เช่นความเข้าใจลูกค้าในพื้นที่ ความคล่องตัว หรือเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ต้องไม่หยุดมองหาโอกาสใหม่ๆ ในตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ และนอกจากการปรับตัวของธุรกิจเองแล้วนะคะ อีก สอง ปัจจัยที่บทความเน้นย้ำมาก ๆ ก็คือ ความร่วมมือและบทบาทภาครัฐ
ครับผม การรวมกลุ่มกันของธุรกิจเล็กๆ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม มันช่วยเพิ่มพลังต่อรอง แล้วก็รับมือความท้าทายต่างๆ ได้ดีขึ้นแน่นอน ส่วนภาครัฐเองก็มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการสร้างกติกาที่เป็นธรรม ป้องกันการใช้อำนาจเหนือตลาดอย่างไม่เป็นธรรม แล้วก็ออกนโยบายสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยอย่างจริงจังด้วย โครงสร้างตลาดแต่ละแบบเนี่ย มันช่วยให้ธุรกิจชุมชน ไม่ใช่แค่รับมือกับความท้าทายนะ แต่ยังสามารถมองเห็นแล้วก็คว้าโอกาส รวมถึงการเข้าร่วมในความร่วมมือต่างๆ ได้อย่างมีกลยุทธ์มากขึ้นด้วย ถ้าให้สรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับ หัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ความเข้าใจเรื่องโครงสร้างตลาดนี่แหละครับ เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญชิ้นหนึ่งเลย ที่จะช่วยให้ธุรกิจชุมชน อยู่รอดแล้วก็เติบโตได้ในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจปัจจุบัน
ใช่เลยค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้เราลองคิดกันต่อนะคะ นอกจากเรื่องการปรับตัวตามโครงสร้างตลาดที่มีอยู่ หรือการร่วมมือกันแล้วเนี่ย บทความนี้มันทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปอีกว่า เอ๊ะ แล้วมีแนวทางไหนบ้างที่ชุมชนเองในฐานะที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเลยเนี่ย จะสามารถเข้ามามีบทบาทในการร่วมออกแบบหรือปรับเปลี่ยนกติกาและสภาพแวดล้อมของตลาดในท้องถิ่นได้บ้าง เพื่อจะสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจที่มันยืดหยุ่น เป็นธรรม แล้วก็เอื้อต่อการเติบโตของผู้ประกอบการรายย่อยในชุมชนได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน อันนี้อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราอาจจะต้องช่วยกันขบคิด แล้วก็หาทางทำให้มันเกิดขึ้นจริงต่อไปค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับผม